ชื่อนลินทร์อ่อนอมรอายุหกสิบห้าปี
ครับอ่าสาเหตุมีเด็กสามคนครับ มีเด็กสามคน
ก็ไม่รู้ว่าร่างทรงบอก
แล้วชายชายสองหญิงหนึ่งครับ
ร่างทรงบอกมาอีกที
อ่าครับ แล้วมีอ่าเจ็บป่วยอะไรไหมครับ เจ็บป่วยอะไรไหมครับ
เมื่อก่อนเจ็บปวดหัวมากเลยแล้วก็ไปส่งเขาบอกไปทำพิธี
ครับ เอาเอาอาการก่อนเอาอาการยังไม่ต้องละเอียด
ถวายพระ ไปไปไปส่งแล้วก็ดีขึ้น
เจ็บหัวครับ เจ็บหัวมากเลยครับ
ก็ไปถวายผ้า
ประมาณนี้ครับ
แล้วหมอบอกว่าไงลูก
ไม่ได้หาหมอรักษาไม่หายค่ะ
หมอหมอรักษาไม่หายเป็นมากี่ปี
ไม่หาย เป็นเป็นนานมากเลยเป็นสิบปีแล้ว
สิบปีได้ป่ะ
เป็นสิบปีครับ
แต่ตอนนี้คืออาการปวดหัวเนี่ย ดีขึ้นแล้วเขาให้ไปถวายผ้าไตรแล้วส่งดวงวิญญาณแต่หนูไม่รู้ว่าไปเกิดหรือยัง
ไม่ตอนนี้ดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นี่ยัง
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็นิดนิดหน่อยหน่อย
หายแล้ว
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าปวดหัวอันที่หนึ่งเกี่ยวกับเด็กสามคนหรือเปล่าหรือว่ามีกรรมอื่นอีกท่านเทวดา
ท่านเอ๋ยท่านเอ๋ยเอ่ยออกมา เขาบอกว่าส่งเด็กไปเกิดแล้วหนอ แต่เด็กนั้นยังมายืนรอ ยังไม่ได้ไปเกิดหนอแหละท่านเอ๋ย
อ่าไม่ไปเกิดไม่เป็นไรแต่ว่าเป็นเหตุที่ทำให้ปวดหัวหรือว่ามีอย่างอื่นแทรกซ้อนหรือเปล่า
คือเรื่องเด็กแหละท่านหนา เด็กส่งผลนั่นแหละคราพวกหนูหนาอยากจะไปเกิดแหละที เขาก็คิดหาทางนั่นแหละท่าน แต่ทางนั้นยังหาไปไม่ได้ที
อ้าวแต่ว่าเขาบอกว่าเขาบรรเทาลงเยอะแสดงว่าการทำบุญของเขาก็มีผลบ้างใช่ไหม
ก็ส่งผลให้เห็นนั่นแหละท่าน แต่บุญนั้นไม่ได้ส่งพวกหนูไปเกิดท
เด็กยังี ไม่ไปเกิดแต่ลดกำลังความเจ็บป่วยลง
เหมือนคิดโกรธมากก่อนหน้านี้โกรธมาก
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ก่อนหน้านี้เขาคิดว่าเด็กโกรธมากครับ ก็เลยเจ็บมาก แต่ว่าถวายแล้วก็อาการดีขึ้นแต่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ก็นี่ไง ก็ก็นั่นไงคือเขาลดความโกรธไปลงไปบ้างแต่ยังไม่จบเพราะว่าเด็กยังไม่ไปใช่ไหม
ครับ ยังไม่จบครับ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
จ่ายไม่จ่าย
พร้อมไหมครับ พร้อมไหม
พร้อมแต่อันนี้ก็เกี่ยวกับว่าที่ว่าชีวิตเนี่ยติดติดขัดขัดไปไหนก็รังแกเกี่ยวกับเด็กสามคนด้วย
อ่า ใช่เขาท่านบอกว่าใช่ครับ พี่พร้อมจะจ่ายไหมครับ
พร้อมแต่ต้องหลังแฟนเพราะไม่มีใครเฝ้าบ้าน
อ่าไม่เป็นไรครับ
เราจะ
เดี๋ยวค่อยตกลง ถ้าพร้อมก็คือพร้อมครับ
ค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมครับพ่อ
ก็เป็นลูกตัวเองด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่
ชายสองหญิงหนึ่ง
ใช่หรือเปล่าเขาบอกมาอีกทีใช่หรือเปล่า
ก็จะ ให้ จบไปทีเดียวเลยเออ
ตั้งใจแล้วใช่ไหมท่าน
ตั้งใจ
ตั้งใจตั้งใจ
บอกพ่อเลย
ถ้าอย่างนั้นก็ให้เด็กไปเกิดหนา
สาธุอ่า
ก็เห็นอย่างนั้นแหละค่ะชายสองหญิงหนึ่งหนาตามกันนั่นแหละ
อ่า
เห็นมีเสื้อผ้าใส่แล้วนี่
เออ
ก็ดูดีมีรองเท้าด้วยนั่นหนา แต่ยังว่าหนูยังไม่ได้ไปเกิดค่ะ นี่แหละหนาทำยังไงให้หนูไปเกิดที
ก็ทำบุญไปเขาก็ได้รับอะไรบ้างแล้วใช่ไหม
หนูถวายผ้าไตรเป็นสิบชุดเลยแล้วก็ถวายเสื้อผ้ารองเท้าขนมอะไรนม
เออมีเสื้อผ้าใส่ครบ อ๋อเขาก็ไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเสื้อผ้ารองเท้า
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมแต่ครั้นี้ก็ยังไม่มี
อยากไปเกิด
ยังไม่มีใบบุญไปเกิด
ค่ะ หนูก็สงสัยว่าเขาไปเกิดหรือยัง
อ่า ก็ตั้งใจให้ดิวน้อยไปเกิดไปเลยจะได้จบกันสักที
อยากให้เกิด อยากให้ไปเกิด
ก็อยากไปหลวงตาแต่มันไปไม่ได้ครับ
ไปทำอะไรมาบ้าง
หนูไปถวายผ้าไตรที่พระ เออ
ถวายพระไตรพระครับ
ให้พระสงฆ์ ประมาณสิบสิบชุดสิบสองชุดน่ะ
สิบสิบกว่าชุดนะครับ
ผ้าไตรจำนวนมากมายเป็นสิบชุดก็ถือว่าได้บุญเยอะใช่ไหมเสื้อผ้าไม่ขัดสนใช่ไหม
เสื้อผ้ามีใส่บ้างครับ
มีใส่บ้างอ่ะ
เอ็หนูถามแม่หน่อยทำมานานหรือยังอะ
นานแล้ว
กี่ปี
ก็น่าจะห้าหกปีมั้ง
โอ้โหห้าหก
ห้าหกปีที่มา
มันเริ่มขาดแล้ว
อ๋อใส่มาขาดแล้วคือพระก็ใส่ขาดไปแล้ว
ใช่
เสื้อผ้าเด็กก็ขาดด้วย
เริ่มขาดแล้ว
อ่าอันนี้ไม่ต้องไปคิดเลยไปเกิดเลยดีกว่าจบจบ
ไปเกิดอยู่แต่เอาใหม่หน่อยได้ไหมอะ เป็นชุดขาวก็ได้หลวงตา
ไม่เป็นไร เออเออเอาชุดขาว
ได้อยู่แล้ว
จะได้ จะได้
อ่า
ครับ
ชื่อ
ชื่อกอดศักดิ์ครับ
คนโตก่อศักดิ์
แต่ผู้ชายกอดศักดิ์
ต่อสัตว์
และอีกคนหนึ่ง
ก็กอดศักดิ์แล้วก็ชื่อมีเกียรติ
มีเกียรติครับ
ยีเชียน
ครับ หลวงตาชื่อมีเกียรติ
มีเกียรติมีเกียรติครับ มีเกียรติครับ
มีเกียรติอ๋อ
ตาเปลี่ยนชื่อเลยอะ
ผม เดี๋ยวเพิ่งบอกหลวงตาไม่ค่อยดีผมไม่ค่อยดีใช่เอาอ่าผู้หญิงครับ
หมูไม่ดีเว้ย ก่อศักดิ์มีเกียรติมีเกียรติมีศักดิ์ศรีอ่าตามนี้
ผู้หญิงครับ
มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีเกียรติเฉยๆไม่ได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรี
ผู้หญิง เนี่ย แล้วก็คล้องจองไว้ก่อนอ่ะก่อเกียรติกับมีศักดิ์มีเกียรติไอ้ก่อศักดิ์กับมีเกียรติ
อ่าผู้หญิง
ครับ แล้วก็ผู้หญิงอ่าวิลาวัน
วิลาวันอ่าสามคนลูกเธอกินข้าวอะไรลูก
กินครับหลวงตา
กินอะไรป่ะ
ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูก็ได้ครับข้าวไก่อบ
อ่าจดเลย ว่าไป
ข้าวหมูกรอบ ข้าว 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 ข้าวอะไรอะ ข้าวโจ๊กไง
ขนม
อ่าว่าไปว่าไปว่าไป
โจ๊ก
อืมกินขนมกินขนม
พอยัง
ขนมเค้ก
ข้าวพอแล้วใช่ไหม
ข้าวพอแล้วครับ
ดีมาก
กินขนมกินขนม
อ่าขนมว่าไป
กินขนมคุกกี้ กินเค้ก กินสตรอเบอรี่ กินช็อกโกแลต กินไอติม กินบลูเบอร์รี่ กินเยลลี่ กินนมเปรี้ยวจบแล้วเหรอ
จบน้ำ
กินน้ำครับ
ว่าไป
น้ำส้มน้ำแดงน้ำเขียวก็ได้ครับน้ำโค้กก็ได้เป๊ปซี่ก็ได้มันเย็นเย็นกินเหมือนทั่วไปน้ำเปล่าก็ได้
โอเค อ่าน้ำเรียบร้อยรายการการรับประทานได้จบแล้วเสื้อผ้า
จะพาชุดขาวครับ
ขาวสามชุดครับ
อ่าชุดสาวทั้งสามชุดหนึ่งหญิงสองชายห้าขวบอ่
ห้าเด็กห้าขวบ
ปล่อยสัตว์ลูก
ไปครับ
ว่าไป
ไปกบสามตัว เต่าสามตัวก็พอครับหลวงตา
สาธุสังฆทานหนึ่งชุด
ครับ
บวชทั้งหมดกี่วัน
หมดทั้งหมดสี่สิบวันครับ
สี่สิบวัน อ่า พร้อมไม่พร้อม
พร้อมครับ
นู่นเนี่ยนั่นเป็นเธอ
พร้อมไหมครับ
เดี๋ยว ต้องต้องรอให้คนนั้นบวช
ไม่เป็นไรครับ พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมเมื่อไหร่ครับ
ตั้งใจ
เมื่อไหร่ ก็หลังจากพี่ผู้ชายเสร็จ
ค่ะประมาณร้อยวันแล้วเพราะเขาเก้าสิบวัน
หลายเดือนเลยนะหลวงตา
ก็ต้องไล่ไป
ถ้ารอเขาก็อีกหลายเดือนเนาะ
นี่เขาเสร็จเมื่อไหร่ครับอ่ะไม่เขาต้องการรู้เดือน
อันนี้เธอต้องคนใดคนหนึ่งต้องอยู่บ้านใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ ต้องอยู่คนบ้านคนหนึ่งครับ แล้วพอพี่ผู้ชายเสร็จ พี่ผู้หญิงถึงจะมาบวชต่อครับ
ก็ต่อ ต่อยอดรอเข้าไปก่อนแล้วกัน
รอนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพี่ผู้ชายบวชกี่วัน
นะ รอก็ได้นะรอมานานแล้วรอ
ก็เก้าสิบ
เออรอ
อีกหน่อย
วันสาม
ไปก่อน
เนาะหลวงตาเนาะ
เดือน สามเดือนก็เริ่มหมุนจากวันนี้สมมตินะ
รอไปก่อนไหนๆก็รอมานานแล้วแล้วเดี๋ยวก็
เริ่มหมุนจากวันนี้อ่าผมไล่นะเอาละ
เฮ้ยฟัง ไปใส่บาตรแล้วกินบ่อยๆก่อน
ค่ะค่ะค่ะ
อ่า
ไปทำบุญใส่ไอ้ไอ้ไอ้ผ้าไตรอะไรก็ให้เขาไปก่อนไอ้ก็ให้พวกนี้ไป
ค่ะ เสื้อผ้าด้วยใช่ไหมให้ไปก่อน
เสื้อผ้ากับวันที่เรามาบวชค่อยเอาไปนั่นน่ะไอ้ของที่เราเคยทำอยู่บ่อยๆใช่ไหมก็ทำให้เขาไปก่อน แล้วก็อุทิศให้เขาสามคนบอกชื่อนี้นะ
ค่ะ
เข้าใจป่ะแล้วเดี๋ยวพอนั้นจบแล้วนี่ก็มาสวมอีกทีหนึ่งก็ต่อยอดไปเลยเขาจะได้ไม่ต้อง
ก็ประมาณเราๆเก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยวันน่ะเพราะว่าต้องให้เขาเสร็จ
อันนั้นของของเขาอันนี้ก็
เดี๋ยวคำนวณได้
อันนี้ของเธอ
อ่าพอเขาไปแล้วก็มา
มกรากุมภามีนา
เออดีละ
เออพี่ต้องเริ่มเมษา
ประมาณ
เธอก็มีเสื้อผ้าใส่ไม่มีปัญหาอะไรนี่ ใช่ไหม
ครับ
เออดีละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยววันนั้นจะซื้อมาให้เพิ่มใหม่ๆอ๋อเสื้อผ้าก็ชุดขาวเนาะ
อ่ะ
ชุดขาวครับต้องเอาชุดขาวเขาจะบวชด้วย
เคยถือศีลแล้วได้เกิดสวย
ก็เขาก็ไม่ค่อยได้
เริ่มเมษาครับ พี่ก็เริ่มได้เมษาครับ
เมษาเหรอเออก็ดีเดี๋ยเมษาก็ไม่ไกลแล้วเนี่ย
ครับประมาณต้นเมษาครับ
อีกนิดเดียวเอง
ก็สามเดือนพี่ผู้ชายครับ มกรากุมภาแล้วก็พอหมดกุมอ่ามกรากุมภามีนา
เออ
แล้วก็พี่ก็เริ่มเมษา
อ่าดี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 สาธุ
ครับ
อันนี้ก็อย่าไปบีบหัวเขา
ครับ
ไม่ได้ทำแล้วใช่ไหมเออลดกำถอนกำลังออกเลย
ครับ
ที่แล้วมากระถบถล่มเละเหรอ
ๆเมื่อก่อนนี้ที่หนูไปทำเมื่อก่อนที่
ดัง
ดัง
หนูไปทำบุญเนี่ยคือหนูเนี่ยญาติในบ้านเนี่ยนะหนูมองมองหน้าเขาบางทีตาเป็นลูกกระตาแดงกลับออกมาหนูก็คิดว่าเป็นวิญญาณ
ๆเขาไปมองหน้าญาติครับ ตาญาตินี่ตาลุกแดงเลยครับ
แบบน่ากลัวมากเลยหนูไม่รู้ว่า
ๆย่าเขา
ญาติญาติครับ
ญาติญาติ
อ๋อญาติ
ญาติครับ
ก็เลย
เหรอ
อ่า
คิดว่าแบบพวกเด็กมัน
ครับผม
ไปเลยใช่ไหมแสดงเลยใช่ไหม
ใช่ป่ะใช่หนูป่ะโอ้ตาแดง
คือพูดง่ายโกรธแค้น
เขายอมรับแล้วเขายอมรับ
แดงแบบน่ากลัว
ก็ต้องแสดงฤทธิ์เดชหน่อย อ่าตามนี้
ใช่ไหมที่น้องสะใภ้
เอาเอาเนี่ย
อ่าหมดเวรหมดกรรมกันแล้ว
เดี๋ยว
อย่าไปตีกันเลย ตามนี้นะ
เอ๊ะแล้วแล้วชี วิตหนูที่ว่าชอบมีคน
ดีมากเด็กพวกนี้ได้รับการอบรมเข้าอบรมมาเลยป่ะ
อบรมครับ
เออดีมากเว้ย
เขาจะซักประวัติก่อน
ซักประวัติก่อน
เขาจะได้รู้
แล้วก็ชี้ทางให้ด้วยใช่ไหม
ใช่แล้วก็บอกว่าถ้าถ้าพูดง่ายๆอโหสิง่ายๆแล้วฟังหลวงตาง่ายๆเดี๋ยวจะได้บุญง่ายๆ
ถ้า
แล้วจะได้ไปเกิดที่ดีๆ
ได้ดี ได้เร็ว
ใช่ ถ้างงแง ถ้าไม่ยอมรับหรือดื้อนะบุญก็จะลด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 แล้วก็จะไม่เหลืออะไรเลย
อ๋อ
ก็ให้คิดเอาระหว่างยืนรอก็คิดคิดคิดแต่นั้นเราจะต้องเราอยากได้ดี
อ๋อเหรอ เด็กก็คิดกันใหญ่เลยใช่ไหม
ใช่เราก็เลยต้องแบบว่ามาสงบเสงี่ยม
เออจะได้เยอะ
จริงๆหนูก็ชอบออกกำลังกายนะหลวงตาแต่ว่าไม่ทำมันต้องยืดเส้นยืดสาย
อ๋อเหรอ เออคือมีการมีการ train กันก่อนติวกันก่อน
ใช่เที่ยวก่อน
เลยเป็นเด็กเรียบร้อยไปเลย
ครับ
อ่าสาธุ
บุญจะได้เกิดและจะได้ไม่เป็นกรรมกับหลวงตาด้วยรับฟังเก็บความโมโหเก็บโกรธไว้
เออ เออดี เออนี่โอ้มีหน้าเด็กชุดนี้มันเรียบร้อยดีเว้ย
เก็บโกรธไว้ ใช่เรียบร้อย กดไว้กดไว้
นี่ถ้าไปเกิดที่เป็นเด็กดีเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับพบเพลงกลัวต่อบาปได้ต่อบาป
เออ เออ
อันนี้ท่านจะสอนด้วยว่าเป็นบาปอะไรถ้าถีบ
ครับ
อ๋อเป็น
เขานะเดี๋ยวเป็นกรรมเพิ่ม
อ๋อเป็นเด็กธรรมะไปเลยใช่ไหม
อย่าไปถีบเขาอย่าไปถีบเขา
อันนี้ แล้วหนูทำพ่อตายป่ะ
ใจเย็น เรื่องอดีตจะไปพูดถึงมันเลยนะ
อืมอืม
มันจะทำให้กรรมเรากลับมาอีกหนูอโหสิแล้ว
โอ้โห
หนูอโหสิแล
ครับตามนั้นครั้
อืม
ว
บอย่า
นี่ train ไม่กี่วันนี่ขึ้นเลยเหรอธรรมะขึ้นเลยเหรอปี๊ดเลยใช่ไหม
ครับครับเพราะท่านก็พูดให้เห็นด้วยว่าเราก็เคยทำเขาไว้
โอ้เก่งอะ อ่า
ถ้าเกิดเป็นเราเราไปทำเขาเห็นเขาทรมานแล้วเราเนี่ยก็เลยกลัวบาป
อ๋อมีเหตุมีผลใช่ไหม
ครับ
เราก็เลยเรายอมรับ
ยอมรับ
เอ่อ
ครับ
ความร้อนก็ลดลงไป
ลดลงไปบุญก็จะเกิดขึ้น
อ่า
การอโหสิหรือเมตตาก็เกิดขึ้น
สาธุ อ่าเดี๋ยวให้ไปเกิดให้ไปประกาศประกาศประกาศสัจธรรม
ได้ครับ
เออดีมากใช้ได้
ได้ทำความดีครับ
เอ
จะได้ดี
อสาธุเป็นเด็กเทพไปเลย
และท่านได้บอกว่า ถ้าเราเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจได้เราจะไปเกิดคนดี เราจะได้ไม่ต้องไปทุกข์และไม่ต้องไปตกนรก
เออดีมากเลยโอ้นี่ได้
ก็อยากไปเกิดที่ดีๆครับ
นี่ได้ทั้งขึ้นทั้งล่องเลยนะเนี่ย
ครับ
แล้วเขาก็ลงทะเบียนไว้แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้เด็กอยู่ในสังกัด
ใช่ครับ
<laughs> ใช้ได้เว้ยสาธุเก่งมาก
ครับ
มีว่าอาว่าว่าว่ามาครับ
ก่อเกียรติก่อศักดิ์มีเกียรติวิลาวัน
วิลาวันครับ อ่า
เป็นเด็กดีเรียกว่าเด็กว่าไง
อ่าว่ามาครับ
หนูอยากถามว่าชีวิตที่แบบไปไหนแล้วมีแต่คนกลั่นแกล้งเนี่ยเกิดจากกรรมอะไร
ชีวิตที่มีคนกลั่นแกล้งเกิดจากอะไรครับ
กลั่นแกล้งตลอด
ชี้
ชีวิตที่เกิดโดนคนกลั่นแกล้งเรา
ชีวิตเลย และตลอดชีวิตเลย
รู้ป่ะเนี่ย
แม้กระทั่งคนในครอบครัว
แต่หนูไม่รู้แต่ปู่บอกให้ปู่พูดก็ได้
กัน
ก็คือเป็นกรรมที่ชาติแต่ก่อนที่เขาก็เคยทำไว้นั่นแหละหลวงตา
เธอก็คงแกล้งเขาคนอื่นไว้เยอะแหละ
ใช่ มันใช่คนนั้นแกล้งคนนั้นคนนี้มาชาตินี้ก็เลยไม่ค่อยมีคนรักมีแต่คนแกล้ง
อย่างเธอไม่มีควรไม่มีใครควรจะแกล้งเธอได้แล้วแต่ว่าเธอเธอโดนแกล้งก็แสดงว่าเป็นกรรมเก่าเออเข้าใจป่ะ
กรรมเก่าครับครับ ก็
จำเป็นต้องเคลียร์ไหม
มาปฏิบัติแล้วเราเพิ่มบารมีนะครับ
หลวงตาถ้าเขาอยากจะเคลียร์ก็ดีนะ
จริง
ก็เขาก็บอกให้เจ้ากรรมนายเวรในสิบวันปู่บอก
อีกสิบวัน
ใช่กรรมในเวรจะใช่
เคลียร์เปล่าล่ะ
จะได้มีคน
ที่คนกลั่นแกล้งเธอใช่ไหม
ใช่ จะได้มีคนรักเมตตา
ก็ชาติที่แล้วฉันทำใครไว้กลั่นแกล้งใครไว้ ฉันขอเอาบุญสิบวันนี้ให้กับทุกดวงวิญญาณที่โกรธแค้นฉัน
ให้เจ้ากรรมนายเวร
ขอให้ชาตินี้ฉันหมดกรรม ไม่ต้องให้ถูกแม่ให้ใครกลั่นแกล้งฉันอีกแล้ว จ่ายไม่จ่ายล่ะ
พร้อมไหมครับ
สิบวันก็จะได้ไม่มีคนกลั่นแกล้งแล้วไง
พร้อมนะสิบวัน
ใช่กรรมจะได้หมดหลวงตา
ครับ
สาธุ
จะได้เป็นเป็นคนดีเหมือนพวกหนู
เออเด็กเป็นเด็ก
อ่าถวายแล้วสิบวันรวมเจ้ากรรมนายเวร
เป็นเด็กเรียบร้อยดีมาก เป็นเด็กมีคุณภาพดีมาก
ครับ
เออมีธรรมะด้วยอ่าต่อไปก็ได้เคลียร์กันได้
ครับ
ครับ
แล้ว แล้วคนกลั่นแกล้งเนี่ย เป็นคนในหรือคนนอก
คนนอกด้วยคนในด้วยคนร่วมทำงานด้วย
คนในด้วยทั้งคนในครอบครัวแม้กระทั่งแม่แล้วก็พี่น้อง แล้วก็
ทุกคนเลยใช่ไหม
ใช่
แล้วก็คนทำงานที่ทำงานด้วยกันตั้งตั้งตั้งแต่
เวรกรรม
ตั้งแต่จำความได้มีแต่คนแกล้งตลอดเลย เราก็
เขาอะหลวงพ่อเออตา เขาอะเคยเป็นหัวหน้าคน
อ๋อ ชอบแกล้งลูกน้อง
เคยมีอำนาจแล้วแกล้งลูกน้อง ก็เลยมาโดนมั่ง
อืม ก็สมควรใช่ไหม
ใช่ใช่ ลูกพี่ก็กดขี่
ใช่
ไม่เห็นใจเขาใจเรา
มาก
มีอำนาจก็
นั่นแหละคือกรรมที่ทำไว้
เล่นงานคนนู้นคนนี้
หนูถึงกลัวหนูไม่เอาหนูไม่ทำร้ายใคร
เออ
หนูเป็นเด็กดีหนูเป็นคนดี
ไม่เอาด้วยแล้วใช่ไหม
หนูนั่งสวดมนต์นะโมตัสสะ
เออ โอ้สาธุ สาธุ
ใช่เอาตรงนี้ให้จบก่อนแล้วเราจะเพิ่มบารมีเพิ่ม
อ่าจบ ไปได้แล้วเด็กทั้งสาม
ครับหลวงตาลาหลวงตานะคะ
โชคดี โชคดี ให้ไปเกิดเป็นเด็กเทพนะ